สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การเล่น Arena นะครับ หรือ ที่เขาเรียกกันว่า โหมด แข่งขันนะฮะ ระบบการแข่งขันนะครับผม ตอนนี้ก็มีการจัดอันดับด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะว่าเขาจัดอันดับกันอย่างไรนะฮะ ให้เรากดดูที่รางวัลครับ ก็จะมีซีซั่นถัดไปนะครับ แบ่งเป็น division นะครับ เขาเรียกว่า minor นะในเกม ก็ถ้าเกิดเราอยู่ใน rank อันดับที่ต้นๆอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะไปอยู่อีก division หนึ่งนะฮะ กลางลงมาก็ไปอยู่ division 2 ต่ำลงมาก็ไป division 3 อย่างเงี้ยครับ ก็จะจัดอันดับกันทุกวัน ทุกอาทิตย์นะครับ ระบบก็จะตัดยอดวันจันทร์นะครับ โอเค อันนี้เพิ่งเริ่มซีซั่นแรกนะครับ ก็รวมหมดไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับ อันดับรวมนะครับ ก็จะพูดถึงอันดับของเราที่อยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับ เราต้องเลื่อนหาเอาเองเนาะ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 15 นะครับ ก็กดไปอีกหน้าหนึ่งครับ ก็จะเจอแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่อันดับที่ 15 นะครับ ก็เราสามารถที่จะดู การแข่งขันย้อนหลังได้ด้วย ไปดูกัน ก่อนหน้านี้เราแข่ง กับใครมา แล้วเราชนะยังไงนะครับ ก็สามารถดูเบื้องต้นได้ก่อนที่เราจะเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้ให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือ <laughs> ผมแข่งเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ ยังไม่เริ่มนะฮะ เรามาดูว่า ผมชนะยังไงนะครับ ดูเป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับ ก็ได้รับชัยชนะมานะครับ เดี๋ยว เราจะ ไปเล่นกันเลยครับ เข้าที่อารีนาครับ ตอนนี้ผมจะเจอกับคนอันดับที่ 19 นะครับ แล้วก็ เราสามารถเข้าไปดู ทีมของเขาก่อนที่จะแข่งได้นะครับ กดที่ดูผู้เล่นครับ ก็จะสามารถดูว่าตอนนี้เขาใช้ตัวไหนลง แข่งขันอยู่นะครับ เราก็จัดทีมครับ ให้เหมาะสม นะครับ อย่างผมตอนนี้ก็จะเพิ่มตัวแท้ง เข้ามาเพิ่มนะครับ โอเคครับ เราสามารถกด เร่งเวลาก็ได้หรือไม่เร่งเวลาก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เร่งเวลาเนี่ยจะดีกว่า ตรงที่ว่า เราจะสามารถ control เกมได้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเราเร่งเวลาเนี่ย เราก็ต้องเล่นให้แข่งกับเวลาที่มันรวดเร็วด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเล่นแบบรวดเร็วแล้วกัน ลุยครับ ครับผมก็ยังไม่ออกเนาะรอจังหวะ แล้วเราก็ค่อยปล่อยกูรูออกไปให้หมดครับ เราก็รอจังหวะนิดนึง ก็ในการแข่งขัน อารีนาครับ เราต้องกดเองนะครับ ไม่มีออโต้เนาะ โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราจะชนะแล้ว โอเคครับ ชนะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคะแนนกันว่าจะได้กันเท่าไหร่เนาะ ชนะติดต่อกัน 9 ครั้งนะครับ มีการชนะแบบติดต่อกันด้วยเป็นอีเวนต์นะครับ 3 ครั้ง แล้วก็ เท่าไหร่อีกอะ3 ครั้ง แล้วก็ 9 ครั้ง นะครับ เราก็จะได้เพชรนะฮะ ตอนนี้ผมชนะละ 9 ครั้งนะครับ แล้วมันก็จะวนกลับไปเริ่ม1ใหม่นะครับ คือสูงสุดที่ 9 นะครับ คะแนนจะได้เยอะที่สุดนะฮะ คะแนนจะไล่สเต็ปขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็ให้ดูกันคร่าวๆเบื้องต้นเนาะ